Lego. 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 Lego.
สวัสดีครับ
กูรูเมาท์บอลโลกนะครับนะฮะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เข้ามาสู่รอบ8ทีมสุดท้ายแล้ว
ครับผม ใช่แล้ว
นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับที่สนับสนุนรายการของเรามาโอ้โหประมาณ20กว่าวันแล้ว
ใช่แล้ว
นะครับ
นับเลยครึ่งทางมาแล้ว
วันนี้ก็จะหยุดเว้นวรรคอีกสักวันหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้นะครับก็จะเริ่มต้น เซิร์งกันในรอบ8ทีมสุดท้าย
ใช่
ครับ
นะครับพรุ่งนี้ก็จะมี2เกมแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวอัปเดตมากมายเลย
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องนี้ครับมาอัปเดตนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
เรื่องอะไรฮะ
Lego.
นี่เรื่องนี้เลย
ครับ
ผู้นำประเทศที่ต้องบอกว่ามีอำนาจที่สุดในโลก
อ๋อจริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
ก็เมื่อกี้เพิ่งจบไปแค่รายการของเขาฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับ
พี่อย่าไปพาดพิง
ฮะ ครับ
เดี๋ยวลำบาก
ฮะก็เห็นเพิ่งจบไปไม่ใช่เหรอฮะครับครับครับ
นะครับ ไม่ใช่ประเทศนี้นะครับเป็นเรื่องราวของบารักโอบามานะครับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็ไปโฟนอินนะครับโทรหา2คนเลยนี่มีภาพด้วยเห็นเปล่า
ครับ อ๋อครับ นี่คือบารักโอบา
Yeah,
ใช
มานะครับ
่
no, you guys just did great, and
อันนี้ก็โทรหาหมอนวดหรือไงฮะ
ไม่ใช่ครับ
ครับ
เขาโทรหาทีมเคฮิลกับคินเดมซี่เอาทีมฮาวเวิร์ดครับขออภัย
อ๋อ ทีมฮาร์วาร์ดนายทวาร
ทีมฮาวเวิร์ด เคฮิลเป็นออสเตรเลีย
ครับ
ทีมฮาวเวิร์ดกับคินเดมซี่นะครับในการที่แม้ว่าจะแพ้เบลเยียมตกรอบแต่ว่าก็
ฮะ
สามารถ
obviously
สร้างความภูมิใจให้กับคนอเมริกาแล้วก็หันมา
the sport's been growing steadily just because so many
สนใจในกีฬาฟุตบอลหรือว่า
ครับ
kids are playing at a young age.
soccer ของพวกเขาเนี่ยได้มากขึ้นด้วย
But
ครับผม
this is the first time where I think
รายละเอียด เนี่ยนะครับ
you really ended up
คำพูดของ
นี่ไงเนี่ยแปลเลย
having an entire country
โอบามา
แปลเลย
focused. And
เอาเสียงด้วยนะ เอาเสียงภาคด้วยนะ
Clint, you were fantastic. And
โอ้เอาเลย
ได้โอ้
Tim, I think
คุณทำได้ดีมากเลยอ่ะส่วนทีมผมก็ไม่รู้จะหาวิธีเอาตัวรอดจากฝูงชน อย่างไรเมื่อกลับมาบ้าน
I don't know how you're going to survive the mobs when you come back home, man.
บางทีคุณก็ ต้องโกนหนวดนะเพื่อคน อื่นจำไม่ได้
You're just like, you're going to have to shave your beard
เฮ้ยอันนี้พูด อย่างนี้จริงเหรอฮะ ครับ
เสียงอันนี้แนวอาชีหรือ
so they don't know who you are.
ขณะ ที่
Well, we heard you were watching, and we know how big a supporter you are.
ทุก คนนะครับก็พูด ถึงโดยรวมด้วย
So hopefully we made you proud.
ว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากแล้วหวังว่าจะเจอ
It
ขอภาคบ้างเนี่ย
พวกคุณ
was our honor, as it
ขอภาคบ้าง
ได้
always is, to represent our country.
Well, you guys all did us proud, not just
เดี๋ยวก็ ทุกคนทำผลงานได้ยอด เยี่ยมมาก ผมหวังว่าจะ ได้เจอคุณที่ทำเนียบ
by how hard you played and how well you did, but also
ขาวในเร็วๆนี้ ผมยังคงเก็บแจ็คเก็ต
you guys just carry yourselves
ที่พวกคุณ ให้ไว้อยู่เลย
with a lot of class, and
ผมชื่นชมพวกคุณจริงๆ
it makes people really respect the sport.
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะ
And
นี่ ภาคเสียงบารักโอบา
you guys are
คนสุพรรณวะ
มา
เนี่ย
really, really great
ครับ บ้านอยู่แถว
models for a lot of
เมืองกาญแถวสุพรรณ
here in the States.
นะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่คนอเมริกาจริงๆแล้วก็อยู่อินโดนีเซียไง
So I know it's disappointing.
ใช่ใช่ใช่นะครับอ่ะมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องของโคลัมเบียครับจัดให้เลยครับพรุ่งนี้ครับผม
ใช่ไหม ครับผม
วันศุกร์แห่งชาติ
เป็นวันหยุด
วันหยุดครับให้ทุกคนมาเชียร์บอลกัน
ครับ พรุ่งนี้โคลัมเบียจะทำศึกหนักนะครับกับเจ้าภาพ
นี่เขาขายทีวีไดเรก
ไม่ใช่นี่เขาประกาศนะว่าจะทำศึกหนักกับทีมชาติบราซิลนะเป็น
อ๋อ ใช่ครับ
คู่ดึกนะคู่ตีสามตรงกับบ้านเราเนี่ยนะครับก็ประธานาธิบดีนะครับเนี่ยคุณฮวนมานูเอลซานโตสนะครับส่งความสุขให้กับแฟนบอลทั้งประเทศนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
ประกาศวันศุกร์นะครับที่ โคลัมเบีย
ขอเสียงฮวนโมเนลซานโตสหน่อย
ผมต้องกังจะประกาศให้ข้าราชการทุกคนและรักทราบว่า ผมลาออกพระราชกิจการิกาวันศุกร์นี้มาวังอยู่แล้วอันนี้มีเชื้อจีน
มากับนายแอนนา
นะ มา คุณแอนนา หลังๆทุกคนสามารถที่จะแยกกังได้นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาดูบอล
ครับผม มาดูบอล
มาดูบอล
แยกกันไงแยกกันแล้วก็แยกกันไปดูบอลนะฮะ
แยกกันไปดูบอล อ๋อแยกกันออกจากบ้านไปดูบอล
นะครับนี่คุณซันโตสกล่าวนะครับ ฮะ
ผมว่าเนี่ย
ครับผม
มันจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันก็ดูรายการของเราเนี่ยมีแต่สาระนะก็รู้อยู่แล้ว นะครับ
นะครับเป็น2เรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับประธานาธิบดีทั้ง2ประเทศนะครับที่ต้องบอกว่าก็เป็นเอฟเฟกต์จากผลงานที่ดีในฟุตบอลโลกนะครับเดี๋ยวเรา
ครับ ครับผม
จะเบรกกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยพบกับแขกรับเชิญคนนี้มาครั้งที่2แล้วเหมือนกันนะครับพบกับดีเจพระกุ้งช่วงหน้าครับ
ครับผม ครับผม
Lego. Lego.
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งคิดถึงความสดชื่น คิดถึงสปอนเซอร์
มาถึงช่วงนี้นะครับ Mouth to Mouth สนับสนุนโดยกาแฟ
ครับผม
Nature Gift นะครับ
ครับ ก็ช่วงนี้นะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวจะพบกับแขกรับเชิญ
ครับ
เคยมาแล้วคนหนึ่งมาแล้วหนหนึ่ง
ก็ส่วนใหญ่แขกรับเชิญของเราเนี่ยก็จะวนไปวนมาเพราะว่าเราทำงานรายการเรานี่เดือนหนึ่งเต็มๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปหา30คนเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะหาจากไหนเพราะฉะนั้นวันนี้เรากลับมาคุยแล้วก็คนไหนที่คุยสนุกเนี่ยเราก็จะเอากลับมาคุยกันใหม่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าคนนี้ก็ตลกโปกฮาเหมือนกัน
ครับ
นะครับขอพบกับดีเจพล่ากุ้งครับผม
เย้ อ้าวเฮ้ย
โอ้ตาย
เดี๋ยว ก็อุตส่าห์ทีมงานอุตส่าห์ทำ
อ๋อให้ออกนี่เหรอ
เขาอุตส่าห์ทำไปลงทุนไปตั้งเยอะแยะ
โอ้ตายไอ้ประตูนี่เขาลงทุนนะไม่ได้ขอมาฟรี
สวัสดีครับ
ก็ทำกันไปได้นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ครับ เราดีครับตู่ครับตู่ครับ
โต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 
โอ้
อ่ะ
แน่นอนมารอบนี้รอบที่2รอบที่แล้วประทับใจไหม
เฮ้ยคราวแล้วผมทายผลบอลถูกหลายคู่นะ
ไปจำได้ไหมคู่ไหนบ้าง
ที่บอก
ฮะ
อย่างคู่ญี่ปุ่นผมทายถูกว่าญี่ปุ่นแพ้
อ่า
แล้วก็มีคู่คอสตาริกาผมทายถูกนะ
อ่า
ทายถูกหลายคู่
ได้ดูไหมบอลโลกได้ดูบ้างไหม
ได้ดูครับได้ดู
เพราะว่าเห็นงานพล่ากุ้งในงานค่อนข้างเยอะตอนนี้ถึงรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมองภาพรวมของฟุตบอลโลกครั้งนี้เป็นไง
ต้องบอกว่ามีความค่อนข้างมีความหลากหลายพอสมควรนะฮะทีมที่เก่งๆหลายทีมก็ล่วงไป
ครับ
ครับ
อืม
นะฮะแต่ว่าทีมที่ยังเต็งๆอยู่ก็ไม่ใช่ว่าจะชนะได้ง่ายๆ
ครับ
หืดจับกันหลายคู่เลย
ใช่ใช่
อาร์เจนตินาเป็นไง
โอ้โห
เยอรมันเป็นไง
อ่า
ไม่ได้ว่าจะเข้ามาแบบโรยกลีบกุหลาบถล่ม 3-4-0 ไม่ใช่ต่อเวลายิงโอ้โห
อ่า
เหนื่อยอ่ะนะ
ใช่
เหนื่อย
กระท่อนกระแท่นมาหมดเลย
ผมบอกเลยบอลโลกครั้งนี้นะแต่สุดท้าย4ทีมสุดท้ายผมก็ยังว่าเป็นทีมใหญ่แ
ไม่
อ่า
ต่ว่าเพียงแต่ว่าเหนื่อย
ลองแบบให้มาหน่อยดิ
อ่าขอเดาเดาเดา
เอาแบบฟันธงเลยนะ
อ่า
เอาแบบที่เจอกันเลยเนี่ย พรุ่งนี้ฮอลแลนด์เจอกับคอสตาริกา
ผม
อ่า
ฮอลแลนด์เจอคอสตาริกาเนี่ยอันนี้ถ้าใครจะเชื่อนะครับคือฮอลแลนด์เนี่ย
ไอ้พูดผิดพรุ่งนี้ฝรั่งเศสเจอเยอรมันก่อนพูดผิด
คู่แรกนะ
คู่แรก
ฝรั่งเศสเยอรมันผมฟันธงเลย เยอรมัน
อืม
2-0
โอ้โหให้
โอ้โห
2-0 เลยคู่นี้แพ้ทางกัน
คุณ อ่าใช่ใช่ศูนย์ฝรั่งเศส
ส่วนใหญ่ฝรั่งเศสจะสู้เยอรมันไม่ได้
ใช่ใช่
2-0 ฮะ
คู่ที่
คู่ดึกคู่ดึก
2 บราซิลเจอกับโคลอมเบีย
อ่า
คู่นี้เป็นบอลถูกทางกันอยู่แล้วเพราะว่าโซนเดียวกันเล่นกันมา
ครับ
อืม
รู้กัน
อืม
ผมว่าบราซิลเนี่ยเบียดเอาชนะไปได้ ถ้าเนย์ม่าร์เจ็บปะ
เนย์มาร์ไม่เจ็บลงได้
ไม่เจ็บ
ลงได้นะ
ใช่
เมื่อวานก็มาที่ SCG Stadium
อ๋อนั่นเนวินครับพี่โอเค
ไม่ใช่
โอ้ เนี่ยคนละเนมานั่นเนนั่นชื่อนั่นเน
เนย์มาร์ครับผม ครับผม
<laughs> ดีครับดี
ผมเดาว่าบราซิลเนี่ยจะกดไป 2-0
ฮะ โอ้โหเน่
โอ
่
ก็จะเป็นคู่หนึ่งเยอรมันเจอบราซิล
ครับ
อ่ะอีกสายอีกสาย
อีกสายหนึ่ง
อีกสายหนึ่ง ฮอลแลนด์คอสตาริกา
อ่า
ฮอลแลนด์คอสตาริกาเนี่ยคู่นี้ในเวลาจะเสมอกัน
โอ้โหนี่
โอ้โหมา
พูดกันอย่างนี้เลยพูดอย่างนี้เลย
2-2 นะฮะแล้ว
ขนาดนี้อ่า
นะครับ
คอสตาริกาจะพลิ
เฮ้ย
เฮ้ย
กแพ้เตะลูก
โอ้โห
อ้าว
โทษนะฮะ
โอ้โห
ไป
จับทางยากจริง
4-2
พลิกแพ้
เขาไม่พลิกอย่างนั้นวะครับ
เอาเป็นฮอลแลนด์ชนะจุดโทษ
ฮอลแลนด์ชนะจุดโทษ
ครับ
คู่
คู่ท้าย
อีกคู่หนึ่งคู่สุดท้าย
สุดท้าย
อาร์เจนตินา
กับเบลเยียม
กับเบลเยียม
กับเบลเยียมคู่นี้จะเป็นคู่ที่เซอร์ไพรส์มากเพราะเบลเยียมถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มดี
อืม
ครับ
อ่า
เบลเยียม มาดีครับอาร์เจนตินาก็ถือว่ากระทบกระทั่งนิดหน่อย
อ่า
ในสุราเนี่ยผมว่ายิงกันเลยนะเสมอกัน 3-3
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห ครับ
3-3 แล้วก็ไปตัดสินที่จุดโทษครับคู่นี้
โอ้แล้วใครชนะ
จุดโทษอาร์เจนจะเฉือนไป 18-17
โอ้โหยิงกันครึ่งทีมไอ้ทีมกว่า
ยิงวนกลับมา
วนกลับมาอีกนะครับ
ครับผมโกออกมายิงด้วย
โอ้โหนี่พล่ากุ้งนี่ไม่ธรรมดา
เออ
ถ้าไม่ถูกนะ
เออ อ่ายังไงครับ
อมขี้มาพ่นใส่หน้าผมเลยพี่
เอ้ ย ใครอยากจะ
ขอบคุณมาก
อมขี้ใครอยากจะพ่นขี้แต่หน้าก็ต้องอมมาด้วย
อมมาเลยนะคุณตู่
โอ้ยเดี๋ยวผมจะพยายามนะ
อมขี้ใส่หน้านะฮะอมขี้หมานะ
อ่า
อมขี้หมาแล้วมาพ่นใส่หน้าพล่ากุ้งเดี๋ยวก่อนแต่ฟุตบอลโลกตอนนี้เหลือ8ทีมสุดท้าย
อืม ครับผม
ยังเหลือทีมที่พล่ากุ้งเชียร์เนี่ย 8ค่นเอ้ยผู้ผิด4 คน
ใช สี่คน
ทีมจากสเปอร์อะนักเตะจากสเปอร์
ครับยังเหลืออยู่4
ใช่
เดี๋ยวเรามาช่วยดูดิว่ามีใครกันบ้างแยนฟาตองเกน
คนฮะ
โอ้โหคนแรกเลย
อันนี้แบ็กซ้ายของเบลเยียม
ใช่
กองหลัง
ใช่
มูซาเดมเบเล่อันนี้ช่วงหลังไม่ค่อยได้ลงอ่ะ
เออหลังๆไม่ลงใช่
อยู่กับเบลเยียม
ก็นั่งอยู่
ครับ
เปาลินโญ่ก็เหมือนกันโดน
ครับ
drop ไปแล้ว
อ่าใช่
ทีมชาติบราซิล
เขามีอาการบาดเจ็บ
ใช่
แล้วก็อูโกโยลิสอันนี้กัปตันทีมชาติฝรั่งเศสเลย
แล้วก็สุดท้ายเลย อ่า
ครับ ก็ถือว่าใน4คนนี้ผมชอบโกที่สุดนะ
โยริชใช่ไหม
โยลิส
เพราะโยริสเนี่ยเขาจะโชว์ฟอร์มแบบสม่ำเสมอพอสมควร
ครับ
คือลูกยากๆเนี่ยไม่ได้นักร้องดังบิ๊กแอดเขาหรอก
ใครครับ
อะไรฮะ
ไม่ได้แดกเขาหรอกนะครับผมคนเก่า
อ๋อ
นะฮะ
เออ
ไม่ได้พี่แดกเขาหรอก
อ่า
นะครับผมเพราะว่าเขาเหนียวมาก
อ่า
นะฮะเพื่อนยืมตังค์นี่ไม่ค่อยให้หรอกเหนียวสุดๆแต่จะได้กินลูกแปลกๆอ่ะ
ครับ
อ่า
อะ ไรอย่างเงี้ย
พูดถึงก็มีสิทธิ์เป็นแชมป์โลกเหมือนกันนะสเปอร์เนี่ย
ฮะ
ผู้เล่นทีมชาติเนี่ยมันมีเปาลินโญ่อยู่กับบราซิลไง
อ่า
บราซิลตัว
แล้วก็
อ่า
หนึ่ง
โยเลสเนี่ยอยู่กับฝรั่งเศสก็ยังไม่แน่พวกนี้ก็แต่ภาคก็บอกเยอรมันชนะแต่
ใช่ ใช่
อ๋อ
อืม
ก็ไม่แน่เพราะว่า
อืม
ถ้าเทียบฟอร์มแล้วสูสีนะ
อืม
ครับ แหม
แต่อย่างที่บอกว่านั่นแหละฝรั่งเศสผมว่าแพ้ทางเยอรมัน
ถ้าเปาลิน
อืม
วันนี้ถ้าเปาลินโญ่ได้แชมป์โลกกับบราซิลนี่ไปปั่นราคาได้เลยนะมันจะขายเนี่ย
ใช่
หนึ่งในทีม ตอนนี้ก็ปั่นอยู่ฮะปั่นไม่ขึ้นตอนนี้ปั่นอยู่ฮะ ตอนนี้โค้ชจะโละทั้งทีมแล้วเนี่ยโอ้เข้ามาเปลี่ยนระบบเละเทะไปหมด
แต่โค้ชใหม่ก็โอเคนะ
โอเคคุณฟันกาวเขาก็
อ่า
โปเชตติโน่
ไม่ใช่โปเชตติโน
อ๋อ อันนั้นไปแล้ว
เอาไหมชอบไหมโปเชตติโน่
จริงๆผมชอบคือ ผมยังไม่รู้จักเขาดีพอ
อ่า
แต่ผมรู้สึกว่าเขาก็บอร์ดที่เลือกมาเนี่ยคุณเลวี่เขาเลือกมาเขาคงแบบเล็งเห็นถึง
ครับ
อะไรในตัวของคนคนนี้เขาเลยเอามาซึ่งเอามาแต่ละคนก็ไม่ได้ดีสักคน
ครับ
ดีดีเขาไม่เอาเดวิดมอยมาก็ดีแล้ว
ดีอยู่
ผมอยากได้
จริงเหรอทำไมอ่ะ
อยากได้
เอามา เอามาด่า
เขามีวิสัยทัศน์คนนี้
ดีทำดี
จะมีวิสัยทัศน์ยังไง
อืม
วิสัยทัศน์ไง
เออ
ผมประชดพี่ผมประชด
มีนะ โอ้
แล้วในสี่คนนี้คนไหนที่แบบว่าฟอร์มไม่ดีเลยไม่ค่อยชอบอ่ะ
ผมว่า ฟานโนเกนโอเค
อ่า
ฟานโนเกนโอเคเดมเบเล่เนี่ย อาจจะ
ลงน้อยไปหน่อย
อาจจะไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่
ครับ
อืม
อย่างที่บอกชอบโยริสที่สุดแล้วล่ะ
อืม
อืม
เขาค่อนข้างจะ หล่อด้วย
ครับ
อืม
นะสาวกรี๊ดสาวกรี๊ด
นะครับ อ่ะนะครับนั่นเป็นเรื่องราวนะครับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวมี CG คำถาม นะครับกับ
อะไรอ่ะ
gift set นี้
เดี๋ยวจะเก็บ่
นี ถ้าอยากได้ก็ไปดูระหว่างดูบอลอ้าวจิบสาม
อย่าไปหยิบอย่าไปหยิบ
อ่ะก็เดี๋ยวไปดูคำถามนะครับชิง gift set จาก Nature Gift นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพักกุ้งยังอยู่กับเราครับ
คำถามร่วมสนุกประจำวันลุ้น gift set จากเนเจอร์กิฟต์ทีมชาติญี่ปุ่นเคยเล่นบอลโลกครั้งแรกเมื่อปีใด 1. ปี 1998 หรือ 2. ปี 2002 พิมพ์ NG เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขคำตอบที่คุณคิดว่าถูกต้อง แล้วส่งมาที่ 4890011 ส่งทุกวันลุ้นทุกวัน สุขภาพดีกับเนเจอร์กิฟต์
Lego. Lego.
ช่วงนี้นะครับช่วงสุดท้ายเลย Mouth of the Match นะครับก็สนับสนุนโดย Nature Gift เช่นเคย
ครับผมพระกุ้งเมื่อกี้เห็นสยามดาราเขาเพิ่งมีงานประกาศรางวัล
นะครับ
ไม่ได้ไปฮะติดงานฮะแต่ว่าติดตามทางอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา
ไป ฮะ เห็นไหมเห็นไหม
เห็นฮะ
รู้สึกไง
เห็นลึกเลย
ขึ้นไหม
อะไรนะ
ขึ้นไหม
ขึ้นรถไปดูไม่ได้ขึ้นเพราะว่าติดงาน
ติดใจ รูปจุ๋ยวรัตยาใช่ไหม
ก็มีทั้งที่ผมเห็นนะฮะมีคุณแต้วน่ารักมาก
ครับ อ
อ่า
คุณจุ๋ย
ืม
อ่
สวย
ครับผม
า
นะฮะแล้วก็
เจมี่อ่ะเจมี่
อะไรนะเจมี่กาลาเกอร์ไม่เห็นไปฮะ
ไม่ใช่
เจมี่
เจมี่บูเฮอร์
เออ
ก็
ที่ตอนนี้เขากำลังเป็นประเด็นวิพากษ์กันเลยนะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นไอดอลไปแล้ว
อืมนะ
เป็นไอดอลของใครหลายๆคนไปแล้วนะฮะก็
อืม
เห็นผมเห็นสัมภาษณ์เขานะเขาบอกว่านี่จัดเบาๆนะ
อ่า โอ้นี่เบาๆแล้วเห
อ๋อเหรอ
นี่ไม่โป๊นะตอนแรกที่เขายังไม่มาขอโทษนะ
รอ
แล้วคิดว่าเขา
นี่ไม่โป๊นะนี่คือแบบว่าเบาๆเดี๋ยวงานหน้าเนี่ยเขาจะจัดหนักกว่านี้
ครับ โอ้หนักเลยเหรอ
โอ้โห
ถ้างานหน้าผมว่า คงใส่แบบเป็นแบบ
ผมว่าอาจจะเหมือนเดิมอ่ะแต่ไม่แว็กไง เหมือนเดิมแต่ไม่แว็กไง
ไม่ผมว่าไอ้กระโปรงสีดำเนี่ย
ครับ
อ่ะ
อาจจะเปลี่ยนเป็นกระโปรงแบบเป็นใสไปเลย
อ๋อใสเลยโปร่งใส
มองทะลุไปเลย
ซีทรูไปเลย
ครับ
ครับ
ครับผม
ไปพูดเรื่องนั้นก็เดี๋ยววก
นะ
นี่คุยเรื่องบอลนะฮะ
มาฟุตบอลกันบ้าง
ครับผม
ตะกี้เนี่ย
ครับ
คุณภาคกุ้งเนี่ย ฟันธงรอบรองไปแล้ว
ครับ
บราซิลเจอเยอรมันแล้วก็ฮอลแลนด์เจออาร์เจนตินา
ครับ
ทีนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยอยากให้ฟันธง
ปรับถึงนัดชิงไปเลย
นัดชิงไปเลยว่าเป็นใครดีกว่าถ้าเคสแบบนี้
นะฮะ คู่แรกนะครับเยอรมันกับบราซิล
คู่นี้ผมบอกเลยว่า ยากมาก
อ่า
นะอันนี้รอบรองนะ
อันนี้รอบ 8 ทีม
อันนี้เรา8 ทีม
รอบ 8 ทีมนะฮะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้เราฟันไปแล้วช่วงที่แล้ว
ใช่ เยอรมันเจอบราซิลยากไงครับ
เยอรมันเจอบราซิลยากตรงไหนครับบราซิลเนี่ยเป็นทีมที่ได้เปรียบเรื่องของกองเชียร์แล้วก็เป็นทีมได้เปรียบเรื่องของสภาพอากาศ
อ่า ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้เปรียบอีกเรื่องกรรมการด้วย
อ่าผู้ตัดสิน
อันนี้ผมพูดเลยนะผมดูมันหลายแมตช์เนี่ยผมรู้สึกว่ากรรมการเหมือนเกรงใจถิ่น
ครับ
เล็กน้อยเล็ก
บราซิล
ก็ธรรมดาเลยจะบ้าน
น้อย อ่า
นะ
ครับ
อ่า
แต่ว่าบราซิลมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมเห็นคือเขาเล่นบอลแบบนี้เขาเล่นเหมือนกับเขาไม่เล่นเป็นทีมมากอ่ะ
อืม
พึ่งเนย์มาร์อยู่คนเดียวเลย
เขาเหมือน พึ่งความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเยอะไปหน่อยแต่
ครับ
อืม
เยอรมันชุดนี้เป็นกลุ่มที่เล่นด้วยกันแบบว่าเล่นอยู่ในลีกบุนเดสก็เยอะนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่ดูแล้วเป็นทีมเวิร์ก
ครับ
ใช่มีทีมเวิร์ก
มากกว่า ทีมเวิร์กมากกว่าแต่ความเป็นทีมเวิร์กเจอกับแรงกดดันของกองเชียร์และกรรมการเนี่ยผมว่าพอมัน
อืม
คิดสมการแล้วเนี่ยมันกลับมาใกล้เคียงกันนะ
ครับ
อ่า
สูสีกันอีก
มันกลับมาใกล้เคียงกันนะ
ครับ
ถ้าเล่นในบ้านเยอรมันเนี่ยผมฟันเยอรมันแน่นอน
หมายความว่าจะให้บราซิล
อ่า
ผมฟันว่าถึงจุดโทษ
อ๋อ
ถึงจุดโทษแต่ก็ต้องเลือกมาทีมหนึ่ง
แต่ต้องเลือกมาทีมหนึ่งผมขอเลือก เยอรมัน
โอ้โหนี่กลั้นใจนะ
อ้าว พูดมาตะกี้
นี่กลั้นใจเลยนะ
นึกว่าจะเลือกบราซิลนะ
เยอรมันคือบราซิลชุดนี้อาจจะยังไม่เหมาะสมกับตำแหน่งแชมป์โลกเพราะถ้าเราดูจริงๆนะ
อืม
มันดูสูตรไปหน่อยแข่งในบราซิล
ครับ อ่า อ่า
กับนากว่าตั้งนานกว่าจะมาแข่งในบ้านตัวเองมาแข่งทีได้แชมป์มัน
โอ
อ่า
ดูแบบเขียนสูตรไปนิดนึง
เค มันง่ายไปหน่อย
เขียนสคริปต์มาแล้ว
หนังมันดูจบง่ายไปหน่อย
อ่า
ฮอลแลนด์กับอาร์เจน
ครับ
คู่นี้เจอกันปี 98 โอ้โหอาร์เจนโดนยิงแสกหน้าเลยไอ้เดนิสเบิร์กแคมป์
โอ้โห ใช่ ใช่ลูกนั้นสวยมาก
ใช่ไหม
ครับ
ก็
คิดว่าไง อาเยนร็อบเบนเจอกับเรียวเนลเมสซี่
เออ
ผมว่าถ้าเกิดว่า มันอารมณ์ใกล้เคียงกันคู่นี้
อืม
อารมณ์ใกล้เคียงกับเมื่อกี้อาเจนก็จะเป็นอารมณ์แบบพึ่ง
ครับ
พึ่งเมสซี่คนไหน
อยู่ไม่กี่ตัว
อืม
พึ่งเมสซี่ดิมาเรีย
เมสซี่ ดีมาเรียที่เราเห็น
อ่า
อืม
ทำเกมนะฮะ
อ่า
แล้วก็มีกองหน้าตัวที่เปลี่ยนลงมา
ปาลาซิโอ
ปาลาซิโอ
ตัวนั้นก็ถือว่าได้อยู่ แต่
ไหนอยากจะส่ายหัวอยากจะด่ามัน
<laughs> ได้อยู่คือได้เอามาเล่นได้อยู่ใช่ไหม
90 นาทีมันไม่ยิงมันไปยิงอีก2 นาทีสุดท้าย
ได้อยู่ไง
ไอ้บ้า
เออ
ถือว่าได้อยู่ก
อืม็
ถือว่าแต่ว่าฮอลแลนด์เนี่ยเป็นทีมที่ พิสูจน์เราเห็นแล้วว่าโกงความตายสุด
อ่า
อ่
ยอด
อ่า
านะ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 
นะฮะเรียกได้ว่าไม่ยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้าย
ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะมีทีมเวิร์กที่ผมว่าดูแล้วถ้าเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งนะดูแข็งแกร่งกว่าอาร์เจนนะ
อืม
ครับ
อืม
แต่อย่างที่บอกว่าด้วยสภาพอากาศ
อืม
อเมริกาใต้
ด้วยความเป็นอเมริกาใต้กองเชียร์เนี่ยฟ้าขาวพลึบแน่นอน
ครับ
ครับ
ผมเดาว่าคู่นี้ผมไม่อยากให้สูตรถ้ายุโรปไปเจอยุโรปรอบชิงมันไม่มัน
เออ ไม่มัน
อ่าใช่
ผมอยากให้เป็นอเมริกาใต้เจอยุโรป
โอ้โหนี่เยอรมันกับอาร์เจนตินานี่
โอ้โห
rematch ปี 86 กับ 90 เลย
ครับ
ครับผม
ครับ
หมายความว่าถ้าจะเจอกันอีกครั้งที่ 3 ในประวัติศาสตร์เลยนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาอย่างทีมละครั้ง
อย่างละครั้ง
แล้วจะมีสถิติเกิดขึ้นใหม่มากมายในแมตช์ชิงคู่นี้
อ่
อืม
อย่างแรกเลยคือนักเตะตัวที่เตี้ยที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลโลกจะเกิดขึ้น
า
อื
เออ
มเป็นไงฮะเป็นยังไง
นักเตะตัวที่เตี้ยที่สุดนะจะลงสนาม
ครับ
เลียวเนลเมสยี่
อ๋อไม่อะ
ไม่มา
ครับผมเลียวเนลเมสยี่
มุกโอ้โห
สูงแค่เมตร 20
อ๋อเมสยี่
ไม่ใช่
อื
โอ
ม
้
นะฮะแล้วก็นักเตะที่จนเขาไม่ได้มา
ใครฮะ
อันนี้ผมรู้
มากู้ร้อย
ใครครับ เอามาคู่ร้อย
มากู้ร้อย
ไม่ได้มา
อ๋อมาร้อยเองฮะ
เจ็บไปแล้วเจ็บไปแล้วโอ้
มากู้ร้อยไม่ได้มา
ครับผม
เพลียเลย
ครับผมแล้วก็นักเตะที่ใช้ของปลอมรู้ยังฮะ
ใครฮะใคร
ใครครับ
แต่ตกรอบไปแล้วนะ
ใครครับ
ใครอะ
หลุยส์ซัวเถา
อื
ตกรอบไปแล้วนะฮะ
มอ๋อใช้ของตัวเถา
ของแท้ของปลอมซัวเถาไง้ของก๊
โอ
อ๋อครับ
อป
ขอบคุณนะขอบคุณที่ทำกัน
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวเรามีหมอแมว
ครับ อืม
หมอแมวกลับมาแล้วเดี๋ยวฮะ
เดี๋ยวก่อน แล้วเยอรมันกับอาร์เจนอ่ะ
เออ
คู่ชิงเหรอ
สั้นๆเลย
เออเออเออ
สั้นๆเลย
นี่จะจบรายการแล้วเหรอ
ยัง
จบแล้วเร็ว
หลังหมอแมวได้ป่ะ
เดี๋ยว
อ่ะหลังมาแมวอ่ะหลังมาแมวหลัง
อะไรหมอแมว
หลังหมอแมวเลยหลังหมอแมว
มาแมวอ่ะหลังมาแมวมา
ครับ
ฮัชชา รอกันอีกวันเดียวนะจ๊ะพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบ quarter final เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับด้วยการมาดูดวงของผู้ชายคนหนึ่งครับคนนี้คือคนที่ดังที่สุดในฟุตบอลโลกคราวนี้คนหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยครับนั่นก็คือลุยส์ซัวเรสนะฮะกัดไปแล้วทั้งหมด3ดอกด้วยกันนะฮะซัวเรสออกมายอมรับครับว่าเขากัดจอร์โจคิเอลินี่จริงๆนะครับและเขาให้สัญญาครับว่าเรื่องอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแต่ว่าใครจะไปทราบได้ครับบางทีมันควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หมอแมวจะมาดูครับว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นกับซัวเรสอีกหรือเปล่านะครับ <laughs> ซัวเรสสับ2ทีนะครับซัวคำหนึ่งครับเลสอีกคำหนึ่ง <laughs> แล้วก็เอามือซ้ายตัดอุ๊ยโอ้โห ดูซัวเรสนี่คือโอ้โหเป็นไพ่ที่ดูยากเลยครับก็คือไพ่ Death นะฮะไพ่ Death นี่มีความหมายอย่างหนึ่งครับก็คือการพลัดพรากจากของที่รักอย่างนี้หมายความว่าเขาจะย้ายจากลิเวอร์พูลหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งครับที่จะเกิดขึ้นนะฮะผมเชื่อว่าถ้าไพ่ Death ขึ้นมาเนี่ยมีกัดอีกครับเชื่อว่าอย่างนั้นครับเพราะว่า Death นี่ออกทางโซนมืดเลยฮะถ้า เราตั้งคำถามว่าซัวเรสจะมีกัดอีกเป็นครั้งที่4หรือเปล่าผมเชื่อว่าไพ่ใบนี้บอกว่าซัวเรสจะกัดอีกครับแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับและไพ่ก็บอกด้วยครับว่าเขาน่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลครับผม
อุทธรณ์ได้ปะอุรุกวัย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะนะครับก็ต้องลุ้นนะครับ
ครับ
ผมว่า
ไอ้วันที่เขากัดพระกุ้งได้ดูไหมวันนั้น
ดูฮะดูฮะ
อืม
อยู่ดูอยู่แล้วก็คือผมไม่เข้าใจเขาอะคือ เขาประสาทไม่ดีหรือยังไงฮะ คือมันจังหวะมันไม่ใช่อะตอนนั้นผมลุ้นนะให้โดนศอกกลับอะโอ้โหดัน
ทำไม เออ เออ
รู้สึกเหมือนจะโดนนิดๆแต่ว่าเขาก็ acting เจ็บฟันไปอะไรเงี้ยให้มันดูแบบเหมือนกับ
เน็ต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  อ่า
soft ๆหน่อยแต่แบบเขาไม่รู้เลยไงว่าเดี๋ยวนี้กล้องมัน30กว่าตัว
นั่นดิ
ใช่
วันนั้นคนที่ดูแบบผ่านๆยังไม่รู้เลยนะว่าไปกัดคือต้องมาสโลว์ถึงจะรู้
ไม่แล้วถ้าดูย้อนหลังเขากัดมาหลายคนแล้วถูกป่ะ
ครับ
ใช่
คือที่อยู่ในบอลโลกอะไรเนี่ยคือ3ครั้งเห็นแต่ว่าก่อนหน้าที่เขายังไม่ได้มาอยู่เนี่ย
ครับ มาตอนนี้มีกัดอีก
มีข่าวใช่
เป็นเกือบ 10ครั้ง
อืม
ใช่
นี่ผมไป
มีกัด
รีดูในเน็ตเลยหาดูเนี่ยกัดมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง
ใช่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  ใช่
ยังไม่รวมนอกสนามที่ไปกัดหมอนวดอะไร
อ่า
ไม่ใช่
อีกคนน่ะ
สเปอร์ให้เอาไหม
อะไรนะ
ให้โซเลสไปอยู่สเปอร์
เอา
เอาดิใครไม่เอาล่ะเออ
เอา
สเปอร์ชอบคนแบบนี้
ครับ
สเปอร์ชอบคนแบบนี้
เดี๋ยวผมมีสีสันแซมบ้าเอ้ย
เดี๋ยวฟันธงเดี๋ยวฟันธงตอนจบเลยตอนจบ
เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวตอนจบเลยนะครับเดี๋ยวไปดูสีสันแซมบ้าครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมมารีนาพาร์คนะครับในเมืองฟอร์ตาเลซาครับวันนี้ครับนักเตะบราซิลชุดใหญ่ครับจะเดินทางมาถึงฟอร์ตาเลซาเพื่อทำการแข่งขันรอบ quarter final กับโคลอมเบียนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศการเดินทางมาถึงของบราซิลครับ หลังจากที่ทีมชาติโคลอมเบียเดินทางมาถึงฟอร์ตาเลซาในคืนก่อน ล่าสุดในวันถัดมา ทีมชาติบราซิลก็เดินทางมาถึงที่พักในเมืองฟอร์ตาเลซาเช่นเดียวกัน แฟนบอลบราซิเลียนที่รู้หมายกำหนดการต่างมารอที่โรงแรมของนักเตะกันอย่างคับคั่ง เพื่อโอกาสที่จะได้เห็นนักเตะขวัญใจของพวกเขาสักครั้งหนึ่ง และทันทีที่รถบัสของนักเตะทีมชาติบราซิลเดินทางมาถึงถนนเบรามา ก็ปรากฏว่ามีแฟนทีมแซมบ้าจำนวนมากเข้ามารอต้อนรับกันอย่างล้นหลาม แม้พวกเขาจะรู้ดีว่าจะไม่มีโอกาสได้เห็นนักเตะ เพราะว่าผู้เล่นทุกคนอยู่ในรถบัสทั้งหมด รถบัสของนักเตะใช้เวลาอย่างรวดเร็วจากถนนใหญ่เข้าสู่โรงแรมมารีนาพาร์คและตรงเข้าไปที่ห้องพักทันที โดยไม่ให้โอกาสสื่อมวลชนได้เก็บภาพแต่อย่างใด ขณะที่กลุ่มแฟนบอลที่รอรับ แม้จะต้องผิดหวังที่ไม่ได้เห็นหน้านักเตะ แต่หลายคนก็ยังคงเกาะรั้วโรงแรม พร้อมกับเรียกชื่อนักเตะแต่ละคน บางคนก็ร้องเพลงเชียร์ทีมชาติไปด้วย ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากทีเดียว หลังจากที่นักเตะบราซิลได้มาถึงโรงแรมนะครับต้องบอกว่าแฟนๆเนี่ยเกาะรั้วเลยครับแล้วก็ตะโกนเรียกชื่อนักเตะแต่ละคนครับบรรยากาศต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ ผมมีโอกาสได้พบกับผู้สื่อข่าวชาวบราซิลครับ จึงได้สอบถามเขาไปว่าเพราะอะไรทำไมคนบราซิลถึงคลั่งไคล้ในตัวนักเตะทีมชาติของตัวเองมากขนาดนี้ และนี่คือคำตอบของเขาครับ
It's very successful, and so that's why people follow them so closely, and they are so crazy about the team.
เขาบอกนะครับว่าที่บราซิลครับทีมฟุตบอลเหมือนศาสนานะครับและเหมือนเป็นตัวแทนความเชื่อครับเพราะว่ากีฬาที่บราซิลประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือฟุตบอลครับและแฟนๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าตามติดแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดครับต้องดูครับว่าเขาก็หวังนะครับว่าบราซิลเนี่ยจะได้แชมป์สมัยที่ 6 เหมือนกันครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศก่อนเกมสำคัญนะครับที่คาสเตลาสเตเดียมซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นครับในอีกไม่กี่อึดใจแล้วนะครับบราซิลจะปะทะกับโคลอมเบียชี้ชะตากันไปเลยครับว่าใครจะทะลุเข้าสู่รอบเซมิไฟแนลต่อไป
แน่นอนช่วงนี้เลยรออยู่หลายคน รอให้พล่ากุ้งฟันธง
ครับ
นะครับตะกี้พูดคู่ชิงไปแล้ว
ครับผม
เยอรมันกับอาร์เจนตินา
ครับ ก็
เกมแบบไหน
ผลใช่ไหม เยอรมันกับอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับก็สำหรับคนที่การพนันนะฮะไม่ดีนะฮะ บอกตรงนี้
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
ไม่ดีนะฮะถ้าไม่ชัวร์อย่าเล่นนะครับผม นะฮะไม่ดี
มันไม่มีชัวร์หรอกการพนันเนี่ยไม่มีชัวร์
ถ้ามันไม่ดีอย่าเล่น คือมันไม่ดีมันอย่าเล่นเลย
อย่าไปยุ่งกับมัน
ครับผมผมพูดผิดไปนะขอโทษด้วย คู่ชิงนะฮะก็จะเป็นคู่ชิงที่ค่อนข้างจะแปลกครับ
ครับ
เพราะว่าเยอรมันกับอาร์เจนนะฮะผมจะไม่บอกว่าใครชนะแล้วกันแต่ผมจะบอกสกอร์
ครับ
จะเป็นคู่ชิงที่ขาดลอยที่สุดตั้งแต่เคยมีฟุตบอลโลกเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้
โอ้แล้วไม่บอกด้วยใครชนะ
จะยิงกันแบบ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ก่อนนะฮะ
โอ้นี่จะ
หมอพล่ากุ้ง
นี่เปิดหนังสือแล้ว
ไพ่พี่แมวเพชรยืมไปนะฮะ ผมว่าแมตช์ชิงนะฮะจะยิงกันเกิน7ลูก
โอ้โห
ยิงเกิน7ลูกนะฮะ แล้วก็
พระกุ้งรายการพี่เป็นรายการเกี่ยวกับฟุตบอลโลกมีสาระ
จริงจังใช่ไหม
ไม่ใช่รายการปัญญาอ่อนเนี่ย ให้มันดูให้มันให้มันแบบ
ลักษณะนี่พี่
เมื่อวานใครมานั่งตรงนี้รู้ไหมฮะโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลนะครับ
นี่กินตูดโค้ชเฮงติดเลยฮะ
ช่วยทำให้รายการมันมีสาระนิดนึงไม่ใช่บอกโอ๊ยนัดชิงยิงกัน7ลูกครับชนะขาดลอยอะไร
พี่บอกผมรายการพี่มีสาระ ตอนไอเสียงใครพากอะไรนะเมื่อกี้ขอเสียงไอ
โอบามา
เลย โอ้ใครเจ๊กอะไรอ่ะโอ้โห แหม ผมว่ามีเกิน7ลูก
7ลูกครับ
แมตช์ชิงนะอาจจะเป็น 4-3 อาจจะเป็น 5-2 อาจจะเป็น 5-1 อะไรอย่างเงี้ยคือขาดไปเลย
ครับ
เหวอเอาสกอร์เหวอ แล้วอยู่ๆไฟดับด้วยครึ่งแรก
โอ้ไฟดับด้วย
ไฟดับครึ่งแรก
โอ้โหนี่วุ่นวายน่าดูเลยนะ
จะมีประท้วงข้างนอกจะมีประท้วงข้างนอกเขาไม่บราซิลไม่เข้ารอบไงตัดสายไฟ
โอ้โห
ไฟดับครึ่งหนึ่งก่อนนะฮะแล้วช่วง cooling break คือจะร้อนประมาณถึงประมาณ 45 องศา
โอ้โห
ร้อนมาก
วิกฤตโลกวะเนี่ย
นักเตะวิ่งแย่งขวดน้ำกันริมสนามอ่ะ โดนใบเหลืองเพราะแย่งขวดน้ำดึงกัน
ตายจริง
คอยดูฮะแมตช์ชิงผมทำนายไว้
ครับ
อย่าลืมอมขี้หมาพ่นใส่หน้า
รอลุ้นกันไปนะสำหรับนัดชิงชนะเลิศว่าจะเป็นอย่างที่พล่ากุ้งบอกไว้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ก่อนจากไปครับขอขอบคุณเนเจอร์กิฟต์ด้วยที่สนับสนุนรายการของเรามาเป็นอย่างดี
ขอบคุณพล่ากุ้งด้วย
ขอบคุณพล่ากุ้งด้วยนะครับ
หัวเราะได้คุณไม่ต้องอั้นหรอกขอบคุณเนเจอร์กิฟต์
พยายามที่จะพูดให้มันอยู่ในสคริปต์อยู่
โอเค
มันขำเหลือเกินอ่ะนะครับยังไงติดตามกันด้วยสำหรับทางด้านของกูรู เม้าท์ บอลโลกทุกวันเลยนะครับ 18:00 น.เศษจนถึง 18:45 น.โดยประมาณ
พรุ่งนี้ใครมาฮะ
พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย
แต่เมื่อวานนี้โค้ชเฮงใช่ไหม
โค้ชเฮงเมื่อวานโค้ชเฮง
ขอโทษโค้ชเฮงด้วยนะครับที่ผมนั่งเก้าอี้ตัวเดียวกับโค้ชเฮงเลยนะถือว่าศักดิ์ศรีเท่ากัน
เมื่อวานนี่อย่างมีสาระเลยไม่มีตลกเลย
ก็วันนี้ไงฮะสาระวันนี้ก็สาระเหมือนกัน
สาระดี
สาระเร็ว
เร็ว
ส่งมาอย่างนี้ก็ต้องเล่นแล้วล่ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
Lego. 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 Lego.